สวัสดีครับ นี่คือมะละกอลูกผสมระหว่างมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์แล้วก็มะละกอบ้านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเราก็ลองผสมมาดู แล้วก็นำไปลองปลูกตอนนี้ก็ได้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นลูกที่ สุกเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งรสชาติและก็สีสันข้างในจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามา ผ่าแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งมะละกอพันธุ์นี้จะมี กลีบที่ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เวลาเราผ่าจะง่ายเลยนะครับ เราจะผ่าตามกลีบที่ มีแบ่งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือผ่ากันเลยครับ ซึ่งมะละกอพันธุ์นี้ จะทนทานกับเพี้ยแป้งดีมากเลยนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าเพี้ยแป้งเคยลงนะครับ แต่ก็ทำอะไร กับมะละกอพันธุ์นี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสีสันข้างในจะเป็นเช่นไร ซึ่งเป็นมะละกอลูกผสม รสชาติก็ยังไม่เคยชิมนะครับ เพิ่งจะลองผ่าครั้งแรกเหมือนกัน ว้าว ถึงเนื้อจะไม่ค่อยหนา แต่ว่าเนื้อก็ ยังแข็งอยู่นะครับ ถึงจะมีสีทองทั้งหมด แต่ว่าเนื้อไม่นิ่มไม่เละ เหมือนกับมะละกอพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ถ้าสุกขนาดนี้มะละกอพันธุ์พื้นเมืองก็คือ เวลาเราบีบไปปุ๊บนี่ก็คือเนื้อเขาจะ ช้ำไปเลยนะครับ แต่พันธุ์นี้รู้สึกว่าเนื้อจะแข็ง ซึ่งได้พันธุ์มาจากฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเมล็ดพวกนี้เอาไปเพาะต่อไปนะครับ ดูว่ารุ่นต่อไปที่ออกมาจะมีลักษณะและก็รูปร่างเป็นเช่นไรต่อไปนะครับ ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับสำหรับสมัยนี้เดี๋ยวเรามาดูรสชาตินะครับ ว่ารสชาติจะอร่อยหรือไม่ รสชาติอร่อยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าที่เรานำมะละกอมาให้ได้รับชมก็เพราะว่าเราจะต้องทำการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชที่เป็นของเราเองเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปพันธุ์พืชจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็มีทั้ง ตัวอย่างหลายๆกรณีนะครับ ที่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชมาปลูกแล้วจำหน่ายแล้วก็มีปัญหานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะแล้วก็เก็บไว้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะไม่ต้องพึ่งพาเมล็ดพันธุ์จาก การค้าเชิงพาณิชย์จนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่ามะละกอหรือว่าพืชพันธุ์ที่เราปลูกไว้จะมี รูปร่างหรือว่ารสชาติที่ไม่อร่อย แต่เราก็ภูมิใจนะครับสำหรับผลผลิตของเราที่เราได้ทำการเพาะพันธุ์ขึ้นมาเอง ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% เหมือนกับที่เขาทำจำหน่ายก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบ เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ